หมูน้อยบ้านแพง Channel สวัสดีค่ะมื้อนี้กะมาพบมาพ้อกับพี่น้องอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อสิพามาเบิง ลูกหมาเนาะค่ะ ลูกหมาขี้มึน พุ่นนะคะไปฮับแม่เพิ่นแล้วค่ะมาแล้วพุ่นแม่เพิ่นไปซื้อกับข้าวกับน้ำ เมิดกะ4ตัวเนาะค่ะ ตัวที่เลี้ยงแรกๆนี่ก็น้องชาโคนี่แหละค่ะแม่ของน้ำขิง ตะกี้มีน้องไข่ตุ๋นแต่ว่าน้องไข่ตุ๋นเพิ่นตายนะคะเพิ่นกินยา ใส่กินยาเบื่อหนูอย่าได้เป็นลำไส้อักเสบเนาะค่ะก็เหลือแต่ชาโคนี่ค่ะ ที่นี่ก็มี2ตัวที่ลูกสาวใหญ่เอามาให้ก็คือ น้องนี่ค่ะน้องเบบี้นี่ เบบี้เบบี้ลูก เบบี้ เบบี้เบบี้ บ่ยอมเข้ากล้องเลยเพิ่น เบบี้ลูกในเบบี้ตัวนี้คือตัวแถมเนาะค่ะเพิ่นบ่ให้ดอกแต่ว่าเพิ่นแถมมา แต่ตัวที่ตั้งใจก็คือ น้องเฉาก๊วยนี่ค่ะน้องเฉาก๊วยนี่อันนี้ตั้งใจเอามาแท้ๆเลยค่ะนี่ ว่าสิเลี้ยงชาโคกับเฉาก๊วยแต่ตัวแถมมาก็คือเบบี้เนาะค่ะ อันนี้ก็น้องแพนด้านะคะ น้องแพนด้าค่ะนี่แพนด้าแพนด้าลูก แพนด้าแพนด้าเบิ่งกล้อง อันนี้แพนด้าก็มาอยู่นำ เห็นหมู่หลายก็มาอยู่ค่ะอยู่พุ่นก็หลายอยู่ของลูกสาวก็4-5ตัว บ่ยอมเมื่อค่ะมาอยู่เลยก็จำใจได้เลี้ยง สรุปแล้วก็มีตัวใหญ่4ตัวเนาะค่ะ อันนี้น้องแพนด้าเนาะค่ะตัวผู้เนาะค่ะ ไอ้น้องชาโคน้อง ชาโค แล้วก็ เฉาก๊วยไปพุ่นละค่ะเฉาก๊วย แล้วก็ อันนี้ก็เบบี้ตัวเมียหมดเนาะค่ะ กำลังมึนค่ะไล่กันม่วนคือหยังนี่มีทั้งหมด4ตัวค่ะ ตัวใหญ่4ตัวน้อย1ตัวน้อยก็ว่าสิเอาไปให้คนล่ะค่ะบัดนี้เขาเจ้าเอาคืนมาก็เลยได้เลี้ยงเนาะค่ะ มึงเพิ่นหนีไม่เห็นฟืนเนาะค่ะน้องน้ำขิง นี่ค่ะมีความสุขเลยค่ะอยู่กับ น้องหมาไปเนาะค่ะ พ่ออัน กลับมาแต่เหตุงานกันแล่นลัดค่ะ หาตูลุ่มเลย เป็นความสุขทางใจเนาะค่ะสำหรับ แต่ว่า ผู้ที่ฮักหมาเนาะค่ะเลี้ยงหมาเพิ่นสิรู้ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะค่ะความรู้สึกเป็นจั่งใดกลับมาก็มีความสุขมีผู้รับ ตอนไปก็มีผู้รับตอนมาก็ตอนไปก็ไปส่งอีกเด้ค่ะแล่นปิดฟ้าวปิดประตูไว้เนาะค่ะ เฉาก๊วยเฉาก๊วยลูก เฉาก๊วย พากันนอนเป็นระเบียบเรียบร้อยเด้อค่ะ ตอนนี้แม่เพิ่นไปตลาดเช้าเนาะค่ะ นอนท่า ก็นอนตัดบันไดอยู่หั่น กำลังไต่สะพานไปนะคะ ไปหยอกกันแล้วกับเอื้อยเพิ่น ตัวน้อยๆนี่มักแกล้งหมู่แท้เด้อค่ะพี่น้อง น้ำกระท่วมบ่ทันได้ลดเด้อค่ะพี่น้อง ว่ามันสิลดมันก็บ่ลดค่ะ ก็อยู่แบบแช่ๆน้ำไปเนาะค่ะ ปกติมันสิลดล่ะค่ะพี่น้องอันนี้ มื้อนั้นฝนตกก็ไหลเข้ามาอีกค่ะแต่ว่าบ่ถึงกับท่วมบ้านเนาะค่ะก็พอ ก็ภาวนาว่าอย่าท่วมเด้อซั้นเนาะนอนก็บ่หลับค่ะถ้าฝนตกมื้อใดบ่หลับโลดค่ะ ยามมื้อเช้าเพิ่นก็ออกย่างเล่นจั่งซี้ล่ะค่ะ มันมีเดินย่างเล่น สุดท้ายนี้ก็ ขอฝากพี่น้องเนาะค่ะ ติดตาม รับชมให้กำลังใจเนาะค่ะ ให้กับช่องหมูน้อยบ้านแพง Channel แหน่เด้อค่ะ แล้วก็ FC ที่ยังบ่ได้ตอบค่ะบ่ได้ เข้าไปเยี่ยมไปชมเนาะค่ะ ก็ขอโทษหลายๆค่ะ แต่ ที่เข้าไปเยี่ยมชมทุกคนค่ะ พ้อกันคลิปต่อไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ